เพิ่งจบกันไปเลยนะครับสำหรับทางด้าน NBA Finals นะครับแน่นอนนะบอสตันเก่งสัสๆขนาดนี้นะครับอุ๊ยพูดไม่เพราะบอสตันเก่งขนาดนี้นะครับเดี๋ยวดูกันว่าหลังเกมเนี่ยซูเปอร์สตาร์ของเราแขกรับเชิญของเราวันนี้จะมองอย่างไรไปดูกันเลยครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวช่องเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk ที่จะพาคุณไปเจาะเกาะอกกับเรื่องกีฬามากมายและหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กใหญ่ inside offside หรือ ringside เพราะทุกเรื่องมีมุมคิดทุกชีวิตมีเรื่องเล่าเรามาเปิดหูและดูด้วยใจไปพร้อมกันนะครับคุณอยู่กับผมครับ Tocktum Pansit วิชญคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นหูดูแลคุณเองครับ เอาละครับกลับเข้าสู่ Tocktum Talk นะครับช่วงนี้เนี่ย NBA Finals เริ่มแล้วนะครับเดินทางผ่านเกมแรกไปแล้วเป็นชัยชนะที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาว่ากันหลังเกมเราอยู่กับผู้ชายที่น่าอิจฉาที่สุดรวยที่สุดหล่อที่สุดของวงการบาสเกตบอลไทยเลยนะครับอยู่กับพี่เอ๋วัชรินทร์
อือหือ
จัตุชัยนะฮะสวัสดีครับพี่เอ๋
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่รู้จะไปเสกยังไงครับผม
มันหลักฐาน DNA มันชัด ความร่ำรวยของอาจารย์เอ๋นะฮะ
<laughs> ครับผม
<laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ยที่แปลกตานิดนึงนะครับเพราะว่าเราอยู่กันที่ร้าน Hop and Hope นะครับอยู่เป็นร้านที่น่ารักมากๆนะฮะจัดอีเวนต์กีฬาเต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ย่านห้าแยกลาดพร้าว
อืมครับผม อ่ะห้าแยกลาดพร้าว
สักหน่อยอาจารย์โฆษณาสักนิดหนึ่งฮะ
ก็แวะมาได้นะครับห้าแยกร้านตรงห้าแยกลาดพร้าวนะครับในลาดพร้าวซอย4นะครับมีทุกอย่างนะครับที่ท่านต้องการเป็น sport event จัดอีเวนต์กีฬาบ่อยมากครับผม
ใช่ครับก็มีมาที่นี่เครื่องดื่มเยอะอาหารอร่อยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในประมาณ
อืม
4,000 กว่าธุรกิจที่อาจารย์เอ๋ดูแลอยู่
<laughs> 4,100ครับ4,100
4,100 ทีเธอยอมใครที่ไหนอ้าวว่ากันเลยเร็วๆนะครับจะได้ไม่เสียเวลาอาจารย์เอ๋มากเมื่อกี้เรานั่งดูเรานั่งจัดกิจกรรมกันเล็กน้อยนะครับกับ
ครับ
NBA Finals นะครับก็จัดที่ร้านนี้แหละนะครับดูแล้วเป็นยังไงบ้างอาจารย์กับภาพที่ออกมามันเละเทะมากเลยอะ
ก็คือก็ต้องบอกว่าจริงๆคือมันเป็นแค่เกมแรกนะครับแม้ว่าสถิติ
ครับ
ในประวัติศาสตร์ NBA จะบอกว่าทีมที่ชนะก่อนเกมแรกเนี่ยจะโอกาสจะปิดซีรีส์ใน NBA Final ได้ถึง 70%
ครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่ามันก็ไม่แน่เสมอไป 30% ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงแต่รูปเกมแรกต้องบอกว่าทางด้านของดัลลัสเนี่ยมันเละจริงๆคือเละแค่
ไม่น้อยไม่น้อย
quarter เดียวคือ quarter แรก
ครับ
2 3 4 สู้ได้หมดแต่ quarter แรกเนี่ยเละและเละโดยผู้ชายที่ไม่ได้เล่นในรอบเพลย์ออฟนั่นก็คือ
ครับ
Kristaps Porzingis
ใช่ครับดังนั้นเราว่ากันเป็นประเด็นแรกเลยนะครับแน่นอนว่าในเกมนี้ในการกลับมาในรอบชิงชนะเลิศตอนแรกเขาก็ดูกันอยู่ว่า Porzingis จะกลับมาในสภาพไหน
อ่า
นะครับไอ้เรื่องดราม่าว่าแบบโอ้โหอยากจะเอาชนะบอสตันขอไปอยากจะเอาชนะดัลลัสทุกคนมาอยากชนะแต่เป็นแชมป์
ใช่ อืม
NBA หมดแล้วแต่ก็อาจจะมีเรื่องของจิตใจนิดน้อยอาจารย์เอ๋ระหว่างก่อนกับก่อนลงสนามในความรู้สึกว่ามอง
ครับ
Porzingis มันจะเป็นจุดเปลี่ยนเยอะไหม แล้วอยู่ในสนามจริงๆเนี่ยพอซิงกิสมันทำให้บอสตันได้เปรียบเยอะขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
ครับคือต้องบอกว่าพอซิงกิสเนี่ยการความได้เปรียบคือว่าอย่างแรกอะทักษะของเขาคือมันมีอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่ารูปแบบการเล่นเกมรุกและเกมรับเนี่ยนะครับมันช่วยทีมได้เยอะอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่ามันเป็นเรื่องของกำลังใจทีม
อืม ครับ
แน่นอนว่าคือไอซีรีส์กับเพเซอร์กับอื่นๆเนี่ยมันกำลังใจทีมอาจจะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งแต่พอพอซิงกิสกลับมาทุกคนบอกว่าเฮ้ยเราต้องเล่นให้มันดีขึ้นเล่นเพื่อทีมนู่นนี่นั่นแล้วมันมีการ
อืม อืม
motivation ภายใน
ครับ
รวมถึงผมมองว่ารูปแบบเกมเนี่ยมันให้กับพอซิงกิสด้วยแล้วคือมันทำให้
อืมอืมอืม
คนอื่นน่ะคือก็ลุมไปเฮโลจับเททัมจับบราวน์
ครับ
จับไว้นะครับพอซิงกิสก็เอ้ยคนเพิ่งหายเจ็บกลับมา ไม่ต้อง push มากก็ได้
ใช่นะครับ
เป็นโอกาสทำให้พอซิงกิสเนี่ยตัวเขาเนี่ยได้โชว์ฟอร์มโชว์ฝีมือต่างๆขึ้นมาเยอะขึ้นด้วย
นะก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เหมือนอารมณ์เหมือนเสือติดปีกอะถามว่าไม่มีพอซิงกิสบอสตันเก่งไหมเอ้ยแม่งเก่งอยู่แล้ว
ใช่ เก่งอยู่แล้ว
มันเก่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมีพอซิงกิสเนี่ยส่วนตัวไม่รู้ว่าอาจารย์เอเห็นเหมือนผมไหมคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมนะผมว่าเขามีเรื่องเกินคาดนะ
อืม
ทำแต้มช่วง quarter แรกเนี่ยนะครับช่วงครึ่งแรกถือว่าทำแต้มได้ดีมากแต่ที่ผมรู้สึกว่ามันดีเกินกว่าที่เราคาดไว้คือเกมรับ
ครับ ใช่คือเกมรับของเซลติกต้องบอกว่าเล่นดีหลายคนมากนะครับในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นจรูฮอลิเดย์ซึ่งจริงๆคือ
ครับ เอาดีมากอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วก็เดริกไวท์แต่คนที่มาเพิ่มเติมก็คือ jaylen brown แล้วก็พอซิงกิสเนี่ยมีไป3บล็อกเท่ากับ jaylen brown เลยนะครับซึ่งถือว่าเหล่านี้มันผสมกลมกลืนคือเซลติกเนี่ย
ครับ
หลายคนคิดว่ามันเป็นทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดจริงๆมันก็ถูกแต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่ทำให้ถึงจุดนี้ได้คือมันคือเกมรับของเซลติกซึ่งต้องบอกว่าโคตรดีดีจริงๆ
ครับ ใช่แล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เหมือนกับว่าเซลติกชนะแบบชนะหาย
อ่า
นะครับชนะแบบชนะหายนั่นก็คือเหมือนมันจะมีตัวเลขที่เราโผล่ขึ้นมาบอกว่าเป็นทีมที่มีกี่40 เกมหรือเท่าไหร่ที่นำระดับ20แต้มขึ้นไปแล้วก็เป็นเกมที่19ที่ชนะระดับ25แต้มอะไรแบบนี้
อ่า ครับ อ่า ใช่
นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ เป็นเกมที่แบบชนะแบบชนะขาดไปเลยอ่ะ
ขาดจริงๆอันนี้คือต้องบอกว่าขาดจริงๆนะเพราะว่าใน
นะครับ
final นี่เกมแรกโอ้โหเปิดมาก็ จบหนักขนาดนี้พอสมควรเหมือนกันนะเอาจริงๆมันควรต้องเป็นการบ้านให้กับทางเจสันคิดนี่คือไปแก้เกมแล้วว่าเฮ้ยมันจะรับมือยังไงวะ
ครับ
ตัวทำแต้มทำได้ทุกตัวตัวป้องกันดีทุกตัวแล้วจับเอาจนกระทั่งวันนี้ kyrie erving ซึ่งบอกว่าเก่งใน quarter 4เล่นไม่ได้
ใช่
luka doncic ที่บางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมาแล้วเป็นปีของลูก้า ก็เล่นดีนะแต่ก็คือมันทำให้เพื่อนร่วมทีมเก่งขึ้นไม่พอเก่งไม่ได้
ไม่พอ ใช่ แม้ว่าวันนี้จะ30แต้ม10 rebound แต่ก็ไม่ไหวนะครับพูดถึงไคลีดีเลยครับงั้นเราโยงเข้าประเด็นต่อไปจุดนี้เป็นเท่ากับว่า
ใช่ อ่า อืม
11-0 นะ
อืม
ตั้งแต่ที่เขาออกจากบอสตันไปนะครับการกลับมา11เกมหลังจากที่ย้ายออกไปเนี่ยแพ้รวดหมดเลย
ครับ
และเป็นเหมือนที่เราคุยกันไว้เมื่อ EP ก่อนว่า
อ่า
ในสนามอ่ะไครีสู้ได้ทุกคน
ใช่
มีแต่คนบอกว่าแบบจะสู้ไครีได้ไหมจรูฮอลิเดย์ยังบอกว่าแบบว่าจะสู้กับไครีสู้ไงสวดมนต์เอานะครับแต่คนที่เอาไครีอยู่ น่าจะเป็นคนดู
คนดูนะครับ
เป็นอีกแล้วนะ เหมือนไครีก็ว่าแน่ๆจิตใจดีก็ยังเอาชนะไม่ได้นะ
มันต้องเป็นการต่อสู้กับตัวเอง คือไคลีถามว่าเก่งไหมเก่ง ถึงขั้นจรูฮอลิเดย์บอกมาว่า มีคนไปสื่อไปถามแล้วว่า เฮ้ย คุณจะจับไคลีไง เพราะมันเป็น matchup กัน ผมควรต้องได้แต่สวดมนต์ภาวนา นี่คือสิ่งที่ฮอลิเดย์ตอบ
ให้มันพลาด
ดังนั้นก็คือหมายความว่า เฮ้ย คนป้องกันเก่งอย่างฮอลิเดย์นี่ยังยอมรับเลยว่าประกบตัวตัวยาก แล้ววันนี้ต้องบอกว่าบอสตันเนี่ยเล่นแผนซ้อนได้ดีก็คือว่าฮอลิเดย์ประกบก็จริงแต่พอ
<laughs> ครับ
drive เข้าในเสร็จปั๊บ มันจะมีตัวคอยมาซ้อนไคลีอีกประมาณ2-3คนว่าจะเป็นไวท์หรือจะเป็นเททัมหรือจะเป็นบราวน์
ครับ
ครับ
จุดนี้มันจะแก้ได้ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นนะ
โอ้โหมันก็ต้องลองดูว่าเจสันคิดเนี่ยจะวางแผนยังไง เพราะว่าเอาจริงๆตัวทำแต้มหลักของดัลลัสเนี่ยมันไม่ได้หลากหลายนะ มันมีแค่ 2 คนรู้อยู่แล้วว่ามันมี 2 คน แต่เซลติกเนี่ยมันกระจายหลากหลาย
ครับ
ยิ่งพอซิงกิสเข้ามาอีกทำให้การกระจายการทำคะแนนเนี่ยมันเพิ่มเข้าไปอีก วันนี้เททัมก็ 16 แต้ม บราวน์22 พอซิงกิส 20 เนี่ยมันกระจายหมดเลย
ครับ
นะครับผมเลยมองว่าถ้าอยากทำได้จริงๆอ่ะมันต้อง set up แผนให้มันดีกว่านี้
นะครับดังนั้นคุยกันตรงนี้ต่อผมชอบอย่างหนึ่งที่เหมือนเกมนี้เนี่ยเราคุยกันระหว่างที่เรา meeting กันอยู่เนี่ยนะฮะเราคุยกันบอกว่าเนี่ยมันจะเป็นโฉมหน้าของซีรีส์นี้เลยไหมไอการที่เหมือนกับว่าไล่มาเหมือนจะไล่ได้แต่บอสตันมันอาวุธเยอะมากอ่ะจนไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทัน
เหมือนจะไล่ได้ ครับ
นะครับหรือว่ามันจะเป็น just a game แค่เกมที่แพ้ยับยับเกมหนึ่งในซีรีส์อาจารย์มองว่าไง
ผมมองว่าไอ้เกมเนี่ยมันแค่ just a game
แพ้ก็แค่แพ้
มันก็แค่แพ้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าดัลลัสเนี่ยในซีรีส์ที่ผ่านมาของสายตะวันตกเนี่ยบางไอเกมแรกไอรอบแรกรอบสองก็ไม่ได้เล่นดีสักเท่าไหร่นะถ้าเอาจริงๆเลยอ่ะมันก็จะดีแค่ทิมเบอร์วูฟแค่นั้นแหละ แต่มันก็เป็นแค่
ครับ
just a game จริงๆ
เครื่องร้อนช้าจะบอกงั้น
เครื่องร้อนช้า จะบอกเครื่องร้อนช้าได้แต่อย่าลืมนะครับว่าลูก้ากับไครีเนี่ยประสบการณ์ของเขาเพียบสามารถปรับตัวพวกนี้ได้อยู่แล้ว
ครับ
โดยเฉพาะ kyrie erving ที่มีประสบการณ์เข้าชิงชนะเลิศ แล้วก็อยู่กับภายใต้ภาวะกดดันต่างๆ มาเยอะ ผมมองว่ามันโอกาส
ครับ
30% ที่เคยเกริ่นไว้ตอนต้นก็มีเหมือนกัน
เราจะเห็นเลยนะครับว่าจุดเด่นของดัลลัสเนี่ยที่หลายคนมองหลายคนชื่นชมแม้แต่เราเองตอนเราพากย์นั่นก็คือเกมวงใน
ครับ เกมวงใน
โอ้โหแต่วันนี้แม่งสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
วันนี้ทั้งไลฟ์ลีทั้งแกฟฟอร์ดเนี่ยสองคนเนี่ยช่วยไม่อยู่นะครับทางด้านของไลฟ์ลีนี่มีไป 5 ฟาวล์นี่คือจุดเปลี่ยนนะพอไลฟ์ลี5ฟาวล์เสร็จปั๊บแต่
ครับ
quarter 3ออกไปนั่งพัก พักเสร็จปั๊บโอเคมาลงใน quarter 4ก็จริงแต่มันเล่นไม่ออกเพราะว่ามันกลัวการ foul out ไงลีกฟาวล์เดียวนั้นก็คือว่าทำให้เล่นไม่ได้เต็ม
ใช่
100%ส่วนแกฟฟอร์ดนี่เล่นดีก็จริง แต่คนเดียวมันไม่พอ
พีเจวอชิงตัน
ก็
ตัวจะจริงๆรูปร่างเขาแบกเยอะอยู่แล้ว
ยัง ใช่ แต่มันยังนะครับดัลลัสจึงเอาความไวเข้าสู้
นะครับ
ผมเลยมองว่า
ครับ
โอ้โห มันต้องดูในเรื่องของการ save จังหวะฟาวล์ต่างๆ ของผู้เล่นวงในด้วย ซึ่งเป็น key man สำคัญของดัลลัสเลย
ครับผมซึ่งแต่ว่าเอามองในมุมกลับกันถ้าเกิดว่ามองในแง่ดีเนี่ยที่พอถ้าเกิดนี้เราคุยกันว่าสมมติฐานของคุณวัชรินทร์เป็นจริงว่า just a game
อ่ะ
คือแค่แพ้เกมเกมหนึ่งเนี่ยโอเคจุดที่แบบ
ครับ
จุดที่มาเราว่า Porzingis เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีจริง แต่ Porzingis ก็มาแค่ quarter เดียวนะครับ
quarter เดียว
ถ้ามันไม่มีไอ้ run ยาวที่นำ 20 แต้มครั้งนั้นอ่ะจริงๆนำถึงหลัก
อืม อ่า
30 แต้มด้วย ถ้าเกิดว่าไม่พลาดโดนตรงนั้นอ่ะมันก็ยังน่าจะอยู่ในเกมได้
ใช่ น่าจะอยู่
ใช่ไหม
ผมมองว่าจริงๆอ่ะคือด้วยความที่เซลติกอ่ะอาวุธเขาเยอะ
อืม
มันไม่ใช่แค่ Porzingis มานี่ถือว่ามันเป็น lucky แต่คนอื่นเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วคือ Porzingis มาแค่ quarter แรกก็จริงแต่ 2 3 4 เททัมกับบราวน์มาแล้วไง
ครับ
แต่กลับกันทางด้านของดัลลัสเนี่ยโอ้โหมากันแบบน้อย ผมเลยมองว่า
กระปิดกระปอยอ่ะ
ใช่เลยมองว่าถ้าอยากจะได้จริงๆอ่ะมันต้องมีพวก go to guy มาด้วยซ้ำ
อืม
เออแต่ดัลลัสมันไม่มีไง
ก็ต้องไปเค้นให้ลูก้ากับไครีมาให้ได้อ่ะ
มาให้ได้ ถ้ามาไม่ได้กูต้องหาตัวที่ 3 ซึ่งประเด็นก็คือตัวที่ 3 ในซีรีส์ที่ผ่านมาของดัลลัสมันไม่มี
อืม
มันคือใครอ่ะ
อืม
จะบอกว่าแกฟอร์ดกับไลลี่เหรอทำหลัก 20 แต้มยังไม่ได้เลย เขาเล่นแต่เกมรับเกมป้องกัน
อืม
แล้วก็ลูก
อืม
lob แค่นั้นประมาณนี้
อืม งั้นก็แปลว่างานหลักมันทำไม่ได้
ใช่
นะครับงานหลักทำไม่ได้งั้นถือว่าเกมนี้การแก้เกมการวางแผนมาของเซลติกทำได้เฮ้ยหรือว่าเกี่ยวกับเป๊ป
อ่า
กวาร์ดิโอล่าป่ะวะ
การที่เป๊ปมาเชนี่เป็นส่งเสริมมูลค่าทางการตลาดที่ดีมาก
แล้วมันมีภาพด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่โปรดิวเซอร์เราหาเพราะว่าเขามีภาพที่เหมือนกับว่าเขาไปช่วยสอนอ่ะไอ้เกมไอ้เมื่อวานเนี้ยก่อนเกมงานเนี้ยเรอัลมาดริดต้องยื่นมือมาช่วยลูก้าแล้วต้องส่งอันเชลติมาช่วย
เออ
<laughs> โอ้ไม่อย่างนั้นเสร็จแน่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมแรกเกินคาดไหมกับผลแบบนี้
ผมเอาจริงๆนะคือผมมองว่าส่วนตัวผมมองว่าเซลติกชนะในเกมแรกอยู่แล้วล่ะแต่ไม่คิดว่ามันจะมีช่วงทิ้งห่างถึงเหยียบๆ30
อืม
คะแนนเนี่ย
ครับ
คือไม่ได้เซอร์ไพรส์เรื่องผลนะแต่เซอร์ไพรส์ในเรื่องของรูปเกมที่เป็นต่อมาก
ครับ
อ่า
แล้วจะลากไปยาวได้ขนาดไหนหรือว่าแบบนี้จบ 4-0 แน่เลย
ผมไม่ 4-0 หรอก
เออ
อย่างน้อย 4-1 4-2 แต่ไม่ได้บอกว่าใครจะชนะนะยังไม่พูดนะ
ใช่แต่ยังไงเจอคู่เราแน่นะครับในการถ่ายทอดสดทาง TrueVisions นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะประจำการกันเกมที่
ครับ 4 ปิดแล้วปิดซีรีส์แล้วเกมที่4
4 นะครับ ก็โหงั้นบอสตันชนะสิวะเธออย่างนั้นนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวยังไงมาหาเรื่องคุยกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าตั้มกับเอ๋จะโผล่มาอีกเมื่อไหร่นะครับอ๋อแล้วเดี๋ยววันนี้จริงๆสนุกนะนี่มาแม้ว่าแบบจะจัดกันฉุกละหุกหน่อย
ครับ ฉุกละหุก
ยังไงรอฟังข่าวเราอาจจะแบบพูดคุยกันแล้วแบบทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นตั้มเอ๋
ครับ
meeting อะไรอย่างงี้นะครับ
อ่าโอเค
มานั่งคุยกันมาร้านนี้แหละมาสบายดีไม่ต้องขับรถมาด้วยเพราะว่า
ครับ
รถไฟฟ้าเหยียบหน้าเลยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาคุยกันต่อนะครับต้องขอขอบคุณมาก
ครับผม
ผู้ชายที่น่าอิจฉาเหลือเกินนะฮะ คิดดูสิผมมาวันนี้เนี่ยนะเขาแบบสงสารผมมากเนี่ยอยู่ๆเขาเอาเงินฟาดหน้าผมมา 50,000 เนี่ย
ครับผมจริงๆไม่อยากได้50,000ตอนแรก500,000
ครับ
กู้ไม่ผ่าน
<laughs> ไปดีกว่าดูแล้วเลอะเทอะแล้วนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ